สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตี X2 นะครับนี่เป็นไงยังไม่ลืมการเปิดคลิปนะครับผมอ่ะทุกคนหลังจากที่เราห่างหายกันไปประมาณ20
นี่
กว่าวันนะครับ
เกือบเดือน
ใช่ผมก็ไม่ลืมคนดูอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ <laughs> ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องตี X2 ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้จะพามาอัปเดตรถในบ้านของเรากันแล้วกันนะครับว่าไปถึงไหนแล้วนะครับมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับทุกคนว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมกับเจ้าอีเขียว
ใช่
มินิแล้วกันเรียกง่ายๆว่าอีเขียวมินินะครับอีเขียวตอนนี้อีเขียวใหญ่มัน
อืม
อยู่อู่อยู่นะครับอยู่อู่พี่ชายผมนั่นแหละแต่ว่ายังไม่ได้คืบหน้าไปไหนเลยเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะขึ้นไปอัปเดตลงให้ดูแต่ว่าไม่ได้ลงนะอาจจะลงใน
ใช่
YouTube ด้วยแล้วก็จะลงใน TikTok ด้วยนะครับรอไปติดตามชมกันได้นะครับผมมันจะแป๊บนึงมีผลิตภัณฑ์มาแนะนำนะครับสำหรับคนไหนเนี่ยที่สนใจอ่ะผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถอ่ะเป็นสายที่แบบว่ารักรถอ่ะ
อ่า อ่าสายล้างรถ
กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ
ใช่
ลิงก์จะพาทุกคนไปยังตะกร้า TikTok นะครับสามารถเก็บเงินปลายทางได้ทุกออเดอร์แล้วก็แถมสติ๊กเกอร์ให้ด้วยเดี๋ยวผมให้ดูว่ามีอะไรบ้างสวัสดีครับคุณเจมส์ทำอะไรครับเนี่ย
ทำรถให้ลูกค้าครับ
นี่ครับผมแล้วก็คนไหนนะครับที่จะทำรถไฟรถน้ำมันนะครับไม่ต้องทักหาผมนะทักหาเจมส์เขาได้เลย
นี่ ใช่
ทักมาหาผมกันเยอะเลยกันว่าทำรถน้ำมันแต่งจัดทรง125เลยไหมผมไม่ได้รับทำครับแต่ว่าทักไปหาเจมส์ได้เลยนะครับ
อ่า
ผมทำรถไฟฟ้าเจมส์ทำรถน้ำมันนะครับนี่
หน้าคนทำจะเป็นประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ใช่
นี่ครับอันนี้คือหน้าช่างเอง
ใช่ครับผมประมาณนี้ปะโอเค
อย่าจออย่าจอเดี๋ยวกูตบ
โอเคนะครับคนไหนที่สนใจโฟมล้างรถนะครับนะสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับอันนี้ขวดละ159 บาทนะครับเป็นหัวเชื้อทำโฟมนะแล้วก็ถังอะไรมีหมดนะครับผมนี่ไม่ว่าจะเป็นถังขาวถังดำถังอะไรมีหมดนี่นะครับนี่
อ่า มีหมดนี่มีหมด
นะครับถังอันนี้ถังดำนี่ถังขาวนะครับผมราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับลองดูได้มีแบบเป็นเซตก็มีนะครับแล้วก็จะมีนี่
ใช่
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นี
อ่าไม่ใช่นะกล้องไม่กล้อง่
อันนี้เป็นเคลือบเงานะครับเหลือประมาณ1
ใช่
2 3 4 5 6เหลือ7ขวดสุดท้ายนะครับแต่ว่าถ้าเกิดหมดแล้วมันไม่ใช่
อ่า
limited หรอกหมดแล้วเดี๋ยวเอามาเพิ่มนะครับแล้วก็สติกเกอร์นะครับตี
ใช่ <laughs>
X2 นะครับผมไม่มีขายนะครับนี่ให้ดูตอนนี้ผลิตมาอีก 1,000 นะครับเพราะว่าอีก 1,000 ใบแรกเนี่ยหมดไปแล้วนะครับก็เลยผลิตมาอีกเพิ่มนะครับอันนี้ใครที่สั่งสินค้านะครับ
ใช่
ใครที่สั่งสินค้านะครับผมจะแถมสติกเกอร์ให้คนละ1แผ่นนะครับเอาไปกันเอาไปแบบว่าเอาไปแปะรถแปะอะไรกันก็แปะไปเถอะแต่อย่าแปะเลื้อนก็พอ
ใช่ครับ อ่าใช่
นะครับสติกเกอร์นี้รอบที่แล้วนะครับที่เราไปทริปกันจำได้ไหม
ใช่จำได้
ผมไม่ได้มีแจกไม่ได้มี drop เพราะว่าสติกเกอร์มันหมดนะครับแต่รอบนี้วันที่น่าจะช่วงวันที่3วันที่4นี้ที่เราจะไปกันทริปต่อไปเนี่ยทริปนครนายกอ่ะ
อ่า อ่า
เตรียมรถกันให้พร้อมนะครับเตรียมรถให้พร้อมใครจะไปก็เตรียมใบขับขี่รถสภาพต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรดีหน่อยอ่ะมีพวกเล่มมีอะไรให้ครบอ่ะนะครับไม่ใช่แบบว่ารถไอ้ขโมยเข้ามานะก็ตัวใครตัวมันแล้วกันนะครับผมใครที่ไปนะครับก็สามารถ
ใช่ใส่หมวกกันน็อกทุกคน อ่า
วิ่งเข้ามารับสติกเกอร์จากผมได้เลยนะครับอันนี้คือแจกนะครับแจกอย่างเดียวนะครับถ้าเกิดเจอข้างนอกนะขอสติกเกอร์ได้เลยผมมีตลอดนะครับประมาณนี้
ใช่ ใช่
อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงกับรถแม่บ้านของเราแล้วกันนะครับตอนนี้ก็เราได้จัดทรงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทรงก็จะประมาณนี้แหละ
อืม
นะครับที่เราคิดว่ามันน่าจะ โอเคแล้วก็น่าจะสมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับส่วน
ใช่
มันยังมีของที่ขาดอยู่นะครับก็จะเป็นพวกปั๊มหลังนะครับปั๊มหลังนี่อันนี้ผมเอาจานจากข้างหน้ามาใส่นะครับขาดปั๊มหลังแล้วก็ขาจับปั๊มนะครับแล้วก็สายเบรกนะครับตอนนี้ปั๊มบนอะไรผมมีหมดละผมก็ได้สั่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่รู้ว่าสีมันจะเข้าหรือเปล่าผมสั่งปั๊ม 8.1 สีแดง
เออสวยสวย 8.1
แล้วก็จานนี้ต้องเอาออกนะ
อ่า
อันนี้จานนี้เป็น180มิลผมต้องใส่จาน220มิลสีแดงเหมือนกันแล้วก็สายนะครับสายเป็นสายหัวหมุดอ่ะเป็นสายสำเร็จหัวหมุดแต่ว่าเป็นสายสีแดง
ใช่
เป็นสายสีดำแหละอาจจะเป็นหัวแดงอะไรประมาณนี้นะครับผมความยาวก็วัดไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้รอของอย่างเดียวถ้าเกิดของมาปุ๊บผมก็สามารถประกอบได้เลยนะครับผมพวกระบบเบรกอะไรส่วนระบบเบรกหน้านะครับก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนะระบบเบรกหน้าเราก็เหมือนเดิมนะครับใช้เป็นปั๊มเดิมของ Dio ZX นะครับผมนี่เห็นไหมแล้วก็ขาจับตรงรุ่นของกระบอกโช้ค Dio ZX เหมือนกันนะครับส่วนจานหน้าจานตัวนี้หาค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ามันเป็นรูน้อยนะครับถ้าเกิดใส่ได้ล่ะเราต้องใส่จานเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดเราใส่จานแต่งเราต้องซื้อคาลิปเปอร์ที่มันแปลงเป็นรูใหญ่ได้นะครับมันถึงจะสามารถใส่จานแบบปกติเหมือนล้อหลังได้นะครับแต่ว่าผมได้สั่งไปแล้วเป็นจานเดิมนั่นแหละเพราะว่าขี้เกียจหาแปลงนู่นแปลงนี่ว่ะอันนี้ผมวัดระยะอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเราซื้อจานมาแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับแล้วก็บูทนะครับบูทล้อผมได้ทำการตัดเองเจียเองหมดนะครับตรงนี้ก็ล้อตรงเรียบร้อยแล้ววัดนี้แล้วก็วัดตรงนี้นะครับล้อตรงเป๊ะนะครับดูให้ดูความลื่นของล้อนี่แต่อันนี้ยังไม่ได้ใส่จานนะถ้าใส่จานมันก็อาจจะมีหนืดบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเราไล่ให้มันแบบลื่นที่สุดละนะครับบูทอันนี้เราซื้อมายาวพอสมควรแล้วเราก็เอามาตัดให้มันสั้นเอาเองแล้วแต่เราต้องการระยะประมาณไหนนะครับส่วนใครที่จะโหลดโช้คหน้านะครับอยากให้สวยอยากให้เนียนนะครับแนะนำว่าให้โหลดสปริง
ใช่ อ่า อ่า ใช่ ใช่ใช่โรสปริง
หรือไม่ก็ตัดแกนอะไรก็ได้ทำให้มันแบบว่าไม่ต้องปาดอันนี้ขึ้นมานะครับถ้าเกิดปาดนี้ขึ้นมาข้อเสียเลยคือว่าแม่งไม่สวย
ใช่ มันทะลุบางโคลนใช่มันไม่สวย
มันไม่สวยด้วยแล้วก็มันทะลุมาถึงไอชุดสีของเราเลยเห็นไหมของผมมันต้องมาปาดหลบเอานะเห็นไหมเนี่ย
ใช่
เนี่ยมันต้องมาปาดหลบเอาใครอยากไปว่าเนียนๆสวยๆนะครับแนะนำว่าให้โหลดสปริงหรือไม่ก็ตัดแกนเอาดีกว่านะครับมันจะค่อนข้างดีกว่านะครับอ่ะแล้วก็มาถึง จุดต่อมานะครับล้อเรานะเพื่อนๆนะล้อเราก็เป็นล้อตัวนี้เลยล้อ YM นะครับขนาด 3,000 วัตต์นะครับ 50H นะครับ 3,000 วัตต์ 50H เป็นล้อ 10 นิ้วนะครับยาง 90/90 นะครับใครที่อยากจะได้ทรงนี้ก็สามารถ จัดตามได้เลยนะครับไม่ได้ห่วงนะเอาไปทำตามกันได้เลยนะครับแล้วก็แต่ว่าข้อเสียเลยอันนี้คือเราใส่โช้คเดิมไงโช้คมันค่อนข้างยาว
อ่า ใช่
น่าจะประมาณ310 มิล
อ่า
ระดับโช้คนี้ให้คุณเกมดูนะครับตัวตอนแรกอ่ะไอหูยึดโช้คตรงเนี้ยมันมาอยู่นี่
ได้อยู่ อ่า
นะครับให้เพื่อนนึกภาพตามเลยแล้วเกิดเอาโช้คมาอยู่เนี้ยมันจะตั้ง
ใช่มันสูงแน่
แล้วท้ายมันสูงเลยนะ
ใช่
ท้ายคือแบบท้ายมันสูงเลยผมก็เลยทำการย้ายหูไปทางด้านหน้าแทนแล้วกันนะครับ แต่ว่ามันยังรับน้ำหนักได้ดีอยู่นะครับเพื่อนๆนะ
ใช่ครับ
ยังรับน้ำหนักได้ดีอยู่นะครับเพราะว่าผมได้ทำการสร้างหู สร้างหูมาครอบอีกทีหนึ่งด้วยเห็นไหมผมได้ทำการสร้างหูมาครอบนะครับแล้วก็ทำการเชื่อมนอกเชื่อมในหมดเลย
อ่าใช่
นะครับแล้วก็จุดตรงนี้นะครับต้องบอกเพื่อนๆเลยว่าเราได้เปลี่ยนโปรเจกต์กระทันหันนะครับผม นี่นะครับเห็นรอยเชื่อมนี้ไหม
เห็นครับผมนี่
อันนี้คือตอนแรกที่ผมทำอ่ะคลิปใน TikTok ก่อนเพื่อนก็น่าจะเห็นนะคลิปล่าสุดอ่ะนะครับผมได้ทำการทำแป้นยึด แบตตะกั่วด้านหลังเป็นลูกที่7นะครับแต่คิดไปคิดมา
แบต
แม่งแบตตะกั่วมันจะขนามือแล้วปะวะนะครับแบตตะกั่วไม่น่าขนามือแน่นอนนะครับผมว่ามันก็หนักด้วยแล้วรถมันก็แบบว่าเป็นทรงนี้แล้วอ่ะจะเอาแบตตะกั่วมามันก็ไม่เต็มระบบถูกปะ
ไม่พอมือ ใช่
นะครับเราก็เลยอ่ะเอางี้เอาแบตลิเธียมเลยแล้วกันเอาแบตลิเธียม
อ่า
E เขียว E เขียวคันใหญ่นะครับ E เขียวคันใหญ่เดี๋ยวผมว่างๆผมก็จะขึ้นไปถ่ายคลิปให้ดูด้วยแล้วก็จะไปเอาแบตลงมาด้วยนะครับไม่ได้ใช้มาประมาณเดือน2เดือนแล้วกลัวแบตแม่งจะมีปัญหา
ใช่ อืม
นะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปเอาแบตมาแล้วก็เอามาจับใส่เจ้าคันนี้เลยแล้วก็ วันที่3นี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปนครนายกไปทริปกันนั่นแหละแล้วผมก็จะแวะเอากล่องด้วยนะครับนัดกับพี่เขาไว้ละนะครับเอากล่อง
อ่า
EM 150คันนี้ก็จะเป็นสเต็ปแบตลิเธียม100โวลต์20แอมป์ SK 20นั่นแหละแล้วก็ ล้อ 3,000 นะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรกล่อง EM 150นะครับ
ใช่ครับผม
สเต็ปแบบว่าพื้นฐานเลยแต่ว่าเราเอามาจับยัดกับเจ้า รถแม่บ้านซิ่งของเราเดี๋ยวให้ดูทรงก่อนนะครับให้ดูทรงก่อนเพราะว่าตอนนี้ผมจัดทรงมาค่อนข้างที่จะ ผมคิดว่าแม่งเฟี้ยวแหละนะครับบิดลอยบิดลอยบิดไม่ลอยก็อยู่ที่คนขับแล้วแหละนะครับผม
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวเราจะจูนให้มันแบบว่านี่เห็นไหมอันนี้คือ
นครนายกไปวันที่4เลย
วันที่สี่
วันที่4เหรอ
วันที่4เลย
วันที่4 เจอ
เจอหน้างานเลยเพราะว่ามีของมาแจกเยอะอยู่
อ่า
วันที่4เจอกันนะครับมีทั้งช่องเจมทั้งช่องผมแล้วก็ช่องปาล์มครับรอไปเอาของกันได้
วันที่4เลยวันที่4เลย
นะครับ ไปเอาของฟรีนะครับไม่ต้องเตรียมตังอะไรไปทั้งนั้นนะครับเตรียมตังแค่ค่าเติมน้ำมันของพวกมึงอะนะครับแต่ว่าไปเอาของฟรีได้จากพวกผมโอเคไหมแล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปอะไรกันก็ค่อยว่ากันอีกที
ใช่ <laughs> ใช่
วันที่4เจอกันหน้าเขื่อนขุนด่าน
อ่า
นะครับเนี่ยตำรวจรอแล้วเนี่ย <laughs> พูดเล่น
รอหาม
เราไม่ได้รบกวนนะครับบอกก่อนนะเราไม่ได้รบกวนนะเราเป็นสายแบบสายบุญนะนักบุญอะ
ใช่ ใช่
นะครับนี่อ่ะให้ดูโช้คก่อนนะครับสเต็ปนี้ก็ไม่ใช่อะไรเขาเรียกว่าอะไรอะ เห็นทรงแบบนี้ก็ โช้คหลังอะไรใช้ได้หมดนะเห็นปะโช้คหลังก็เด้ง
เออก็เด้งเด้งเด้ง
ซับดีอยู่นะเห็นปะ
ใช่ซับดี
แล้วก็โช้คหน้าก็เห็นนะ เห็นปะเนี่ย
เฮ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหมบึกบักบึกบักเลยอ่ะ เนี่ยนะเราจะ ผมคิดว่านะถ้าเกิดผมใส่แบตตะกั่ว7ลูกอะรถแม่งต่ำเตี้ยเลี่ยดินแน่นะครับถ้าเกิดเราใส่แบตลิเธียมเนี่ยผมว่ามันทรงมันก็จะได้ประมาณนี้แหละ
ใช่ มัน ใช่
นะเพราะว่าแบตตะกั่วเนี่ยมันมาแบตลิเธียมมันน่าจะประมาณ15โลน่าจะประมาณเนี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นแบตตะกั่ว7ลูกอ่ะมึงต้องมีประมาณ40กว่าโลอ่ะ
อ่า โอ้โห
นะครับเหมือนมึงแบกคนไปอีกคนนึงอ่ะ
เออใช่
ประมาณนั้นเลยนะครับผมก็เลยเอาเป็นแบตลิเธียมแล้วกันนะครับ100โวลต์นะครับคันนี้เราก็เดี๋ยวมาดูกันว่าแม่งจะซิ่งสักแค่ไหนแล้วก็จะแรงสักแค่ไหน ผมบอกก่อนนะ บอกตั้งแต่เนิ่นๆเลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่เดี๋ยวจอดก่อนพูดไม่ถนัด นี่ สำหรับใครนะครับที่ดู story อันนี้ตั้งแต่แรกนะครับแล้วคิดว่าอยากจะซื้อนะครับผมบอกเลยนะครับว่าเดี๋ยวรอผมทำเสร็จก่อนนะครับทำเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาประมูลในไลฟ์
ใช่
เดี๋ยวเปิดที่ 20,000 พร้อมทุกอย่างเลยเดี๋ยวเปิดที่
อ่า
20,000 ปิดเท่าไหร่ใครเอาปิดได้ปิดไปเลย
คือว่าซื้อไปแล้วขับได้เลยอ่ะเอางี้ดีกว่า
ใช่ มึงซื้อไปเดี๋ยวกูไปส่งให้ด้วย <laughs> นะครับซื้อไปเลยนะครับใครที่อยากได้นะครับ story มันมีให้เห็น
ใช่
นะครับรถคันนี้มันมี story ให้เห็นในช่อง TikTok ผมนะครับแล้ววิวนี่คือแบบว่ามึงซื้อไปมึงดังแน่
ใช่
<laughs> มึงซื้อต่อผมไปคือดังแน่ไปทำช่องอ่ะนะครับผมเดี๋ยวเปิดที่ 20,000 นะครับใครจะเอาไปก็เอาไปเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาไอ้ตังตรงเนี้ยมาทำการซื้อคันใหม่ที่เป็นซากแล้วก็เดี๋ยวจะมาปั้นเป็น
ใช่
story ต่อไป
ใช่ครับผม
นะครับรอเลยนะครับรอเลยนะสำหรับคันนี้นะผมบอกเลยนะ โคตรคุ้ม
ใช่
นะครับคุ้มจัดเลย
สองสองสอง
ล้อแบตกล่องนี่มึงก็ <laughs> หลายหมื่นเป็นหมื่นแล้วแหละ 20,000 แล้วแหละ
ใช่ แบตก็เกือบ 20,000แล้วอ่ะ
นะครับล้อแบตกล่องนี่ก็ 20,000 ต้องมีให้เห็นแล้วแหละนะครับผมเดี๋ยวรอกันว่าใครจะได้ไปนะครับของแต่งกูบอกเลยนะ
ใช่
ไม่ได้ของกะโหลกกะลานะ
ใช่
พวกปั๊มหลัง คาลิเปอร์ยังกูโดนคาลิเปอร์มาเมื่อวานนี้1,000 กว่าบาท
อ่า
ไม่ใช่คาลิเปอร์ไอ้ขาจับอ่ะเอ้ยคาลิเปอร์แหละไอ้ล้อหน้ามันไม่ใช่คาลิเปอร์ล้อหน้ามันคือ
อ่า
spacer
ใช่
พูดผิด
spacer
ไอ้นั่นแหละโดนมาอีกนะครับงานกึงนะครับแม่งหายากด้วยแล้วก็แพงด้วยนะครับแต่เราก็ยังไงอ่ะเราเพราะว่ามีเด็กๆน้องหนูเนี่ยเม้นกันมาว่า อะไรวะถ้าไม่ลำเสร็จไปนานแล้วอะไรก็ไม่รู้แล้วก็บอกไม่เสร็จสักทีคันนี้ทำไมมันช้าจังนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยไม่มีเวลาจริงๆนะครับไหนจะขายของไหนจะมันคือข้ออ้างนั่นแหละมันคือข้ออ้างของผมนั่นแหละนะแต่ว่ารอชมกันว่าเดี๋ยวมันจะเสร็จแล้วเร็วๆนี้นะครับ
อ่า ใช่
อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนประกับอะไรเราก็เป็นประกับเดิมเนี่ยเห็นปะประกับที่ไม่มีอะไรเลยไม่มีสวิตช์ไม่มีเกียร์อะไรเลยเพราะว่าคันนี้จะทำเหมือนรถ automatic อ่ะ
ใช่แล้วก็นี่ด้วย
นี่อันนี้ถ้าเกิดมึงมีตังค์มึงก็ไม่สามารถซื้อได้ครั้งเดียวนะครับมันต้องซื้อหลายๆกล่องหน่อยถึงจะได้แต่อันนี้คือผมมันดวงดีไงก็เลยได้สีเขียวมาเลยรอบเดียว
อ่า ใช่ส่ง ใช่ ได้สีเขียว
นะครับอยากได้ก็ไปหาเอาในเซเว่นนะครับถ้าเกิดไวหน่อยก็ได้นะครับอ่ะระบบกุญแจอะไรเราซื้อมาใหม่หมดแล้วตอนแรกคันนี้ไม่ได้มีกุญแจเราก็เลยทำซื้อกุญแจเบ้าใหม่มาเลยเห็นไหม
ใช่
นี่วัดวงวัดโวลต์เห็นปะวัดวงวัดโวลต์อะไรติดหมด
อ่า
นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ปลั๊กเราทำไว้หมดนี่เห็นปะ ปลั๊ก EM ทำไว้หมดแล้วอันนี้ปลั๊กกล่องอันนี้ปลั๊ก hall sensor อันนี้ปลั๊กจูน
อ่า
นะครับนี่ เรียบร้อยพร้อมหมดแล้วอะ
โอ้โหพร้อมใส่แบตใส่กล่อง
พร้อมหมดแล้วอะคือเนี่ยอีกประมาณน่าจะประมาณ
พร้อมวิ่ง
2-3 วันเนี่ยเบรกระบบเบรกมาเสร็จหมดนะครับแล้วก็
ใช่
อันนี้วันที่อะไหร31ละ
31
อีกประมาณน่าจะ week 2 week เดี๋ยวเจอกันครึ่งเดือนนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวได้เห็นแน่เพราะว่า
อ่า เจอกัน
story เราที่เราจะทำเนี่ยเราทำสิ้นสุดแค่ EP ที่10 นะครับแต่ตอนนี้มันเป็น
ใช่ครับ
EP ที่8ละอีก 2 EP เท่านั้นรอติดตามชมกันได้นะครับไม่ลำละจะทำให้เสร็จ
อ่า ไอตัวเล็ก
ไม่ลำแต่เราจะทำให้เสร็จ
ไอตัวเล็ก
ตัวขับเราก็มี ตัวขับแล้วก็มี
ว่า
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า
ล้มแบบหลัง
เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะอยู่หรือจะไป
ใช่
แต่ว่าเราก็ต้องทำให้มันดีๆแหละนะอยู่ที่การจูนด้วยอยู่ที่สภาพรถด้วยอีกแบบนึงนะครับการจูนเราก็ไม่ต้องเอาแบบว่าโหดเกินเหมือนรถมอไซค์นะครับนะไม่ต้องเอาแบบว่าแรง torque กระชากแบบรถมอไซค์เพราะว่าไม่งั้นมันอาจจะตีลังกาหลายตลบ
13 นาทีนะ
ติดตามมาทีละนั่นแหละเราเป็นคลิปเรียวไงวันนี้พูดมากไปหน่อยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆนะใครได้ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่องติ X2 แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามทุกคนในบ้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องนนทวัฒน์
ใช่
NT JMNT หรือว่าช่องติ X2 นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามทุกคนทุกช่องทางเลยนะครับพี่เสือมาแล้วด้วยนะครับแล้วก็ตากล้องเราด้วยนะครับ
ใช่ ครับผมเกม NT
เกม NT นะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆนะเดี๋ยวเจอกันต่อคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับลองเม้นต์หน่อยนะว่าสวยหรือเปล่าทรงนี้นะครับเดี๋ยวให้คุณเกมลองนั่งนี่เดี๋ยวผมแบบถ่ายเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร
ครับผม อินเตอร์
แบบว่าเท่ๆเลยเท่ๆเลยทำหน้าตาดีๆด้วยนะ
เอ้า <laughs>